สิบล่างสูตรใหม่ สูตรที่สองครับ เป็นไงครับสูตรที่หนึ่งถูกใจไหมครับ สูตรที่สอง เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ สูตรที่สองนี่ ยัง อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ รอให้ชนหกสูตรก่อนแล้วก็เอาตัวเด่นตัวรองนะครับเล่นแบบ มืออาชีพนะ เจ้าเด่นก็ได้ครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะ ใช่ไหมครับ เด่นหรือรอง นี่เป็นสูตรที่สอง จะเป็นเลขตัวไหนกันแน่ครับเดี๋ยว ทุกคนก็จะได้เห็น ถ้าใครคิดว่าไม่อยากปักหลักและอยากวัดดวงงวดที่แล้วก็เลขเด่นล่างสองตัวมันก็เข้าอยู่นะ วันนี้จะเป็นตัวไหนเอ่ย ลองให้ดูแล้วครับดูไปดูสูตรที่มันเดินต่อครับ โอเค มาคุยกัน เล็กๆน้อยๆครับ ได้พบปะ พูดคุย วันนี้เป็นไงครับมีความทุกข์ มีความสุขกันมากน้อยแค่ไหนครับ ใครที่มีความทุกข์ ก็ค่อยๆแก้ไปครับ ใครที่ มีความสุข ก็ขอให้สุขอยู่ทุกวันนะครับคนที่มีความทุกข์ทุกเรื่องอะไรครับทุกเรื่องเงินเรื่องทอง การเล่นเสี่ยงโชค ก็เอาแต่พอดีนะครับ ส่วนคนที่มีเงินเยอะอยู่แล้วอยากเป็นสมาชิกเออก็สมัครรายปีได้เลยครับ แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอ ไลน์ ไอ ดี เศรษฐีพันล้านนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง S E T T E E P U N L A A N หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับไลน์นะครับ มีสมัครรายปีครับที่ ในนี้นะครับ ส่วนสมัครรายเดือนหกร้อยหรือ หนึ่งพัน นี้ก็สมัครใต้คลิปวิดีโอนะครับเป็นค่าบูชาครูเนาะอาจารย์ก็ทุ่มเทให้ เต็มเต็ม โอเคครับไปพบกับสูตรที่สองต่อไปนะครับ เบื่ออย่าเพิ่ง ครับอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งท้อแท้ <coughs> มาหาข้อมูล เลข สิบล่าง สูตรที่สองครับห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ออกห้าห้า วันที่สองก็หนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ ออกเจ็ดสาม งวดที่สาม สามห้าแปดเก้าสองครับ ออกเก้าเก้านะ งวดที่สี่ สองสี่เจ็ดแปดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง มาเจ็ดครับ งวดที่ห้า สี่หกเก้าศูนย์สามออกหกห้า หกหกห้านะ หกห้า งวดที่หก เจ็ดเก้าสองสามหกออกเก้าเก้า เก้าหลักสิบงวดที่เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หกศูนย์เก้า งวดที่แปดสี่หกเก้าศูนย์สอง ศูนย์สามครับ ออกสามศูนย์ งวดที่เก้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ หกหนึ่งหก หนึ่งหลักสิบ งวดที่สิบ สี่หกเก้าศูนย์สาม หกหกสองมาหกหลักสิบ งวดที่สิบเอ็ดหกแปดหนึ่ง สองห้าหกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งมาหลักสิบมาหลักหน่วย งวดที่สิบสองสี่หกเก้าศูนย์สาม ออกหกเจ็ดครับ หกเจ็ด หกมาหลักสิบ งวดที่สิบสามเก้าหนึ่งสี่ห้าแปด ออกเก้าหนึ่ง งวดที่สิบสี่แปดศูนย์สามสี่เจ็ด ออกสี่หก นี่ งวดที่สิบห้าหนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ หกหกหก งวดที่สิบหก แปดศูนย์สามสี่เจ็ดออกสี่สี่ งวดที่สิบเจ็ดศูนย์สองห้าหกเก้าครับออกหกสาม งวดที่สิบแปดเก้าหนึ่งสี่ห้าแปด ออกหนึ่งสี่ สิบเก้า ศูนย์สองห้าหกเก้าออกเก้าหนึ่ง เก้ามาหลักสิบ มันยังไม่หลุดนะ ยี่สิบครับ สามห้าแปดเก้าสองออกแปดห้า หกแปดหนึ่งสองห้าออกแปดเก้า หกแปดหนึ่งสองห้าออกหกหนึ่ง มาหกนะ งวดที่ยี่สิบสามศูนย์สองห้าหกเก้า ออกศูนย์เก้า งวดที่ยี่สิบสี่ หนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ คืองวดวันที่ สิบหกกุมภาหกเจ็ดครับ สิบหกกุมภาหกเจ็ดสูตรที่สองเลยนะเป็นไงครับ ถูกชะตาราศีครับสูตรที่สองหรือเปล่า นะครับถ้ายังไม่ถูกใจก็รอดูสูตรที่สาม สี่ห้าหก หรือถ้าไม่ถูกใจเลยก็เลือกเอาแค่สูตรเดียว ที่ชอบนะ หรือถ้าไม่ชอบเลยก็ ให้ไปดูที่สำนักส่งครับ สั่นปับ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  ทุกที่มักจะมีของดีนะครับ โปรด เชื่อ ตามที่คุณคิดคุณเชื่อ นะ แต่ของอาจารย์แอ๊ดคารามายนี่ก็ เชื่อได้ด้วยเหตุและผล ตามที่เห็นในสถิตินั่นนะครับ แล้วก็แนะนำให้ชนทั้งหกสูตร แล้วก็ มีเด่นมีรองด้วย หรือจะเอาเด่นตัวเดียวก็มีนะครับที่มันชนเด่นนั่นแหละ แต่มันก็เสี่ยงอยู่นะ เพราะฉะนั้น ในชีวิต ที่ปลอดภัยนะก็ต้องมีเซฟ มีหนึ่งสองสาม สี่เป็นลำดับไปนะครับ ทุกคน อย่าได้ประมาทกับชีวิต ชีวิตหวยอ่าทุกคนนะ เมื่อได้ก็ดีครับอย่าชะล่าใจ สูตรที่สองนะ หนึ่งสามหกเจ็ดศูนย์ โอเคครับ เราพบกับสูตรที่สามต่อไปครับ ตัวนี้ก็ดูเป็นข้อมูลไปก่อนนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ รอดูให้ครบหกสูตร แล้วรอชนที่ ตัวไหนเด่น ตัวไหนรอง นะ ค่อยๆดูกันไปครับ อย่าเพิ่งใจร้อน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ข้างบนก็ลงไว้แล้ว ปักหลัก อาจารย์พยายามลง ให้ได้ เยอะๆเป็นข้อมูล แล้วก็เป็นการเปิดค่าการมองเห็นสำหรับช่อง ด้วยครับ พอถ้าไม่โพสต์คลิปทีๆเนี่ย ถ้าไม่โพสต์เยอะๆนี่ เอ ไอ จะมองไม่เห็นนะครับ มันจะไม่ดันช่อง ทำไปก็ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนดูก็ เสียเวลาครับเหนื่อยฟรี เห็นอยู่ไม่กี่คนนะครับ อาจารย์อยากจะให้เห็นเยอะๆ เพราะฉะนั้นคนที่มาดูก็กดติดตามไว้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ กดติดตามไว้